ติดตามมะม่วงกินหวงของน้องต่อเนี่ย ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่หลังแต่งกิ่งก็เอาโฟร์ทรีมาบำรุงเหมือนกัน แล้วก็ปีนี้ช่วงดอกกำลัง เริ่มมีโดนฝนไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ดีว่าโดนตอนที่มันยังไม่บาน มันก็ยังไม่ดำ ปีนี้ก็มาเรียนรู้อีก1ปีกับมะม่วงกินหวง เพราะปีที่แล้ว ได้เยอะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูน้ำดอกไม้ แต่ตอนนี้ดู ดอกของมะม่วงกินหวงปรากฏว่าออกมาเยอะมากเลย แล้วออกทุกต้นเลย ก็ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่เอาโฟร์ทรี มาบำรุงร่วม เนี่ย ดีว่าตอนที่โดนฝนรอบที่แล้วเนี่ย มะม่วงมันช่อมันยังไม่บานกำลังเพิ่งเริ่มเป็น มันเลยไม่ดำ แต่มีหลายๆแปลงที่บานแล้วเนี่ย ดอกมันดำ เนี่ยที่กำลังจะบานอีกเต็มเลย มาเรียนรู้กับมะม่วงกินหวงปีนี้ปีที่2ละ แล้วดูช่อมันยาวมากเลย นี่สวนมะม่วงของน้องต่อที่แม่อ้อใน นี่กำลังเริ่มจะบาน และทีเนี้ยมะม่วงช่วงช่อบานเนี่ยบานกันเต็มแบบนี้ทุกสวนเลย แต่สวนเนี้ยช่อมันยาวด้วย ดูสมบูรณ์